ยินดีด้วยนะคะ มาจริงจ่ายจริงตามนัดค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ คุณผู้ชม สิบสี่จุดห้า ล้านคน วันนี้กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทนาน สาม เดือน ค่ารถโดยสารประจำทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งทุกวงเงินนะคะไม่สามารถกดเป็นเงินสดสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ แต่สามารถรูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ใช้บริการผ่านระบบขนส่งสาธารณะได้เลยค่ะคุณผู้ชม และนอกจากนี้นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งครัวเรือนต่อหนึ่งสิทธิ์ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการรับสิทธิ์ค่ะ ลดภาระค่าครองชีพค่าน้ำค่าไฟ วันนี้ทางรัฐบาลก็ได้สำรองจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนคนที่ได้รับสิทธิ์ในกลุ่มนี้แล้วนะคะ วันนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยวงเงินรวมกันต่อเดือนนะคะ ในวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท วันนี้เงินถูกโอนตรงผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้แล้ว อย่าลืมไปรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคไหนใครได้แล้วร่วมแสดงความยินดีเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ